สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เปิดเลขมงคลพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ ยอดนักแหล่แห่งเมืองไทย จากกรณีการจากไปของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ ยอดตำนานราชาเพลงแหล่แห่งเมืองไทย ด้วยอาการติดเชื้อในปอด เสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลตากสินกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านนางสาวรมิตาสกุณีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ลูกสาวของคุณพ่อไวพจน์ได้เปิดเผยว่า คุณพ่อป่วยจากอาการปวดหลัง เนื่องจากเคยผ่าตัดที่บริเวณด้านหลังมาก่อน เมื่อเกือบสามเดือนที่แล้วอาการก็กำเริบขึ้นมา จึงได้เดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลธนบุรี ก่อนส่งต่อมาที่โรงพยาบาลตากสิน กระทั่งหลังปีใหม่ที่ผ่านมา อาการก็ทรุดลงเนื่องจากปอดติดเชื้อ และเสียชีวิตลงในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำพูดสุดท้ายของคุณพ่อที่ได้ยินเมื่อวันที่ สอง มกราคม คืออยากกลับบ้าน หลังจากนั้นทางโรงพยาบาลก็ห้ามเยี่ยม เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ทางญาติจะรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดวังน้ำเย็น ตำบลมะขามล้อม อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ทั้งนี้คุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณถือเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่คนในวงการเพลงลูกทุ่งเคารพและนับถือเป็นอย่างมาก แถมยังเป็นครูให้นักร้องรุ่นใหม่ๆอีกหลายคนได้ การสูญเสียในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการพรากดวงใจของคนลูกทุ่งหลายท่าน เนื่องจากบางท่านยังเชื่อว่าตัวเลขรอบๆตัวของคุณพ่อไวพจน์นั้นเป็นเลขมงคล ให้โชคลูกหลานเป็นครั้งสุดท้าย โดยมีตัวเลขดังนี้ คือ หนึ่งสอง เจ็ดเก้า และ แปดศูนย์ นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ T-News อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ